งวดนะพี่
สิบสามงวดตะกี้
สิบ
สิบสามงวดนะ
เออ
เข้าทุกงวดเลยสามตัวเข้าทุกงวดเลยนะ
ว้าด
ถึงนั้นมันเจ็ดหมื่นแปดหมื่นตรงนั้น
โอ้
มีคนถือก็มันเบิดบ้านกันบ่ตอนนั้นเลขสามตัวคำนวณนะถูกหลายเขาเราหกหมื่นเจ็ดหมื่นเลยตามผมเฮ็ดมา
เออ
ถือถือผู้ละหมื่นละหมื่นละหมื่นช่วงนั้นนะ
โอ้
อ้าเจ้าคืออันมารอมาเทแถมือนี่
เฮ้ยแม่นคัก อืม
เลขคือแม่นแต่ FC ถามหาว่าซั่นได้อ้าย
แม่นบ่
เป็นเลขฝันบ่ค่ะ
อันนี้ก็เลขฝันครับทั้งหลอกทั้งฝันอยู่นำกันนี่นะครับ
เลขล็อกบ่พี่
ครับ
อุ้ยแม่นเนาะเพื่อนให้มาตัวไหนนะห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดหกเมื่อกี้นี่ครับ
ครับ ตัดเล่นก็มีห้าเจ็ดห้าหกนะพี่เนาะ
ครับ
อืมเขาถูกมาหลายงวดแล้วบ่พี่
หลายงวดแล้วครับ
โอ้ เป็นเลขล็อกนะครับผม ถูกหลายป่ะพี่งวดนี้
คนน่ะถูกถูกหลายอยู่ครับคนแต่ว่าผมมันซื้อแต่สามตัวเด้
โอ
ซื้อสาม้ตัว
พี่เขียวซื้อแต่สามตัว
ครับซื้อสองตัวมันได้น้อย
อืม
เสียดายนะเมื่อกี้นะเพราะว่าฝันได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
โอ้
ฝันมาเลยแค่จัวกันมันยังได้ขี่ม้าได้เห็นผู้ใด
โอ้แล้วรอบรอบเมื่อกี้นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอพี่
ครับฝันได้ทั้งบนทั้งล่างนะฝันฝันแบบนั้นเลขเข้านะครับ
อืม
พี่เขียวคนนอนในโรง
ครับ
อันคือว่านอนในโรงค่ะเว้าให้ฟังแหน่
อ๋อก็นอนเอาโชคเอาฤกษ์เอาต่ออายุไปจั่งซั้นล่ะครับ
บ่ค่ะ มันเป็นเคสไว้
แม่นครับ มันเป็นเคล็ด
อืมคันเฮาดวงบ่ดีนี่เฮาไปนอนในโรงโลด
แม่น ถ้าดวงบ่ดีนี่ก็นอนในโลง
อืม
สิอายุ อายุยืน
เอาเฮ็ดให้อายุยืน
แม่นครับ อายุยืน เวลาเขามาเอาเราก็สิรอดจั่งซี้นะ
อืมพี่เขียวไปนอนประจำนอนเอาหยังก่อค่ะ
นอนเอาโชคเอาต่ออายุไปซั้นครับ
นอนเปิดโชคพุ่นเด้
เปิดโชคเรานี่ล่ะครับ เปิดขอโชคนำเพิ่นซั้นล่ะใน
ป๊
อ
โลงเพิ่น
า
ืม
เอาโอปอไปนอนนำแน่นี่
ย้านเอาออกบ่ได้นะเขา ย้านได้ย้านได้งัดออก
โอปอ
อย่าได้งัดออกเว้ย
โลงก็แตกบาดนี่แล้วเนาะเขาก็ให้เฮานอนฟรีบ่ค่ะ หรือว่าไปเช่าก็นอน
เออ นอนฟรีครับ นอนฟรี
อืมก็ให้นอนฟรีเลยไปสนใจสินอนในโรงฟรีๆ
ครับ ครับ น้อยทักหาคนสิไปนอนในโลงแบบมันบ่มีง่ายง่ายนะ
พี่เขียวพาไป เขาเอิ้นว่าแก้เคล็ดสำหรับคน
ครับ
สะเดาะเคราะห์เนาะพี่เขียวเนาะ
ดวงตกค่ะ
ครับครับ
อืม
แม่นๆ
อันคือว่าเลขลับก็แม่น
แม่น
แม่นแม่นครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อกี้
เอ้ย บาทนี่งวดนี้ฝันดีโตงวดแล้วบ่จ้า
ฝันแล้วครับ ฝันแล้ว
ฝันจังไดอ้าย
ก็ยังว่าฝันว่าได้ อั่น ตัดต้นกล้วย
<laughs>
ตัดต้นกล้วยเขาบอกให้แบกปีไปนำนะแบกก็ตัดหัวปีไปนำนะ
อืม
แบกเอาปีไปนำนี่ฟันฟันบางเมื่อกี้มือบาง
อืม ตัดต้นกล้วย
นั่นนะ
แต่ว่าเขาให้เอาหัวปีไปนำ
ครับ อันนี้ อันนี้ฟันฟัน อันนี้ฟัน
เป็นเป็นฝันปริศนาเฮาตีเอาไว้บัดนี้
ครับก็ ครับแต่ว่าเลขเลขล็อกต่างหากนะครับ
อืมเด็กล็อกต่างหาก
ครับสองคู่
มาแล้วบ่คะเลขล็อก
อืม
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ
หลักร้อยก็ฟันมาเรียบร้อยแล้วครับหลักร้อย
้ หลักร้อย
เมื่อกี้ฟันมาเจ็ดหลักร้อย
เออ
เจ็ดหยังค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดงวดเมื่อกี้เนี่ยนะงวดเมื่อกี้นะ
ครับ
จ้ามาหันเจ็ดห้าเจ็ด
แมนหลักร้อยฟันมาเจ็ด
ปูดสามตัว
แมน
บัดนี้งวดนี้เจ็ดหยังค่ะ
วันนี้วันนี้พันได้ว่าเจ็ดวันนี้สามตัวนะแปดสองสี่
เออ
แปดสอง
แปดสองสี่
ครับหลักร้อยฟันมาแปดครับงวดนี้วัน
สี่
อื
นี้เลข
ม
อืม
ฟันมาแปดได้หลักร้อยงวดนี้
งวดนี้ฟันมาแปดเลย
ครับแปดสองสี่
แปดสองสี่
ครับตัวร่องกับสิบสี่
ตัวรองก็สิบสี่
ครับมีสองมีสำเร็จแหละครับเลขอันที่ว่า
บัดนี้เลขฝันเด็กค่ะสิตีเป็นตัวใด
เลขฟันนี่ผมผมตีนี่ผมตีต้นกล้วยเก้าคนนี้นะ
ค่ะ
ตัดเจ็ดเนี่ยมันออกไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
เก้าเจ็ดบ่
อืม
เก้าเก้าเจ็ดแปดอันอันเลขฟันนะครับถ้าตีไปนะครับถ้าตีไป
เก้าเจ็ดแปดคือฝัน
ครับ
เขียนว่าฝันเนาะ
ครับ
อันนี้เลขลับ
อืม
เลขมีบุญมีลางแห่งว่านะแม่นแต่ว่าเอาเอาตรงๆเลยงวดนี้
ตัวใดก็เก้าหยังก็ค่ะ
บ่ไอ้เลขนี่ไม่เลขล็อกนี่
อ่าตรงๆตัวไหนพี่
อืม
แปดสองสี่
แปดสองสี่
ครับ
เน้นเลขลอกมันมาจ้า
ครับเลขล็อกนี่ครับหลักร้อยฟันมาแปดงวดนี้ครับ
วิ่งแปดบ่
อืม
ครับว่าเป็นวิ่งแปดเออวิ่งก็ได้ วิ่งก็ได้เพื่ออยู่หน้าอยู่หลังที่มันอยู่หน้าอยู่หลังเพราะว่าหลักร้อยมาแปด
โอ้ หลักร้อยมาแปด
แปดตัวเดียวครับ
ตัวฟันคือแปดสองสี่
ครับสามตัวตรง
อ
อืมบัดนี้คืวามฝันตัวใดก็จ้า
ม
ผมฟันนี่เก้าเจ็ดแปดอันนี้ผมแปลมาแล้วอันนี้แปลมาแล้วครับ
เก้า แปดแปดอันนี้แปลเองเนาะฝัน
ครับ อันนี้แปล
เอาบาดนี้
ครับฟังเบิ่งอันเลขฝัน มันถ้าได้ฝันอีกอยู่
ค่ะตัวสิพ่อเนอเนืองด้วยเพิ่นขายขนมพี่น้อง
อืม อืม
แล้วแต่อารมณ์สิเขามาขายบัดนี้
อืม
พ่ออยู่ไสก็อุดหนุนเนี่ย
เออ
อัน
พี่เขียวคนนอนในโรงนะครับ
ค่ะเอา
มี
บอกบอกเบอร์โทร FC เพิ่นได้บ่นี่เพื่อเพิ่นจะโทรหา
บอกได้อยู่ครับแต่ว่า
ค่ะบอกใส่กล้องไว้เลยค่ะ
เอ่อศูนย์แปดสองห้าสี่แปดแปดหกเก้าห้า
อืม
แต่ว่าแต่ว่าอยากให้ย้ำนะตัวสามตัวตรงนะครับเนี่ย
อืมค่ะ
อืม
งวดนี้ตัวร่องสิบสี่แต่ว่าสามตัวนี่ฟันมาแปดหลักร้อย
ค่ะ อืม
แปดสองสี่อะไรประมาณนี้
แปดสองสี่
ครับบ่ได้ซื้อหลายคือทำมันละถือรถงวดนี้งวดเมื่อกี้
สื่อถือรถ
ครับงวดเมื่อกี้ฟันละไอ้หลักร้อยมาสามเมื่อกี้เจ็ด
อื ม
มาเมื่อกี้มื้อน่ะหลักร้อยมาพอดี
ค่ะ
คิดเบิ่งอ้าวเจ็ดแล้วเลขมันหาบเนาะเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดผมให้ไปก่อนห้าเจ็ดหก
ครับ
อืมถ้าผู้ตัดซื้อก็แม่นถูก
โอ้ถูกถูกครับ เพราะว่าตัดตัดไว้อยู่ครับพี่เขียว
ครับ
ห้าเจ็ด
อื
อืม
นะครับเต็มเต็มเลยนะครับผม
ม ครับ
ค่ะ
ดีว่าท่านหลักร้อยนะบ่ได้มาลงหลักร้อยอีกตัวเดียวเลย
อืม โอ้ยผมหาพี่ไม่เจอสักที
อืมมันอยู่นี่ล่ะ
เอาบ่
อืม
ขี่รถไปขี่รถมายามมื้อนี่ล่ะครับ
อืม ต้องรอพี่มาอย่างเดียว
ล่องหนอยู่แถวนี้ล่ะครับ <laughs> มีมี FC อยู่บ้านดงยางน้อยว่า ให้เลขสามตัวมา576นี่ ถ้าบ่ถูกอย่ามาทางนี้อีกเด้อเขาว่า
บ่ให้ไปขายเลย
ครับ
โอ้ย แต่เรียตูนน่ะ
เขาว่าจะลงเลขนี่มันถูกบ่นี่ถูกคั่นดอกนี่ล่ะ576นี่ล่ะได้ว่าจั่งซี้
อืมเขาเขาส่งมาให้พี่ต่องวดเลยเหรอครับผมเลขล็อกพี่เนี่ย
ครับ ครับมาต่องวดแล้วครับนี่
โอ้เลขออกปุ๊บเขาก็ส่งให้เลยเหรอครับ
ครับ แต่ว่าเลขไอ้ปลดหนี้บ่เห็นบ่บ่มาบ่มา
เขาก็ยังไม่ส่งใช่ไหมเลขผลนี่
ครับปลดหนี้บ่ได้มา
นี่ปลดหนี้
ครับ
มีอีกบ่ค่ะ
ครับ แต่ว่าเขาเขาบ่ลง
อืม
เขาบ่ลงให้มาให้เราเบิ่งซี้นะแต่ว่ามันมีเลขอีกหนึ่งอีกคู่หนึ่งเข้าล่างอย่างเดียว
อืม เออ
ครับ
ไม่เที่ยว
ด่วนเลขด่วนครับ
รับแล้วเหรอ
เลขด่วนนี่ต่างหากเดะครับ
เดี๋ยวรอค่ะ อืม
หืม
สิมาตัวเดียวครับ
อืม
เลขด่วนนี่ตัวเดียวนี่หมายถึงเลขวิ่งบ่ค่ะ
บอกแล้วครับ มาเป็นคู่นี่นะครับ
มาเป็นกูโอ้ยมาบอกในเด้อค่ะบัดนี้
มาเมื่อกี้มา มามันมา85
ครับ
เมื่อกี้นี่มา85
นั่น คือ
อืม
มาด่วนเลขด่วน
บ่เขามาหาแน่เนาะ
ก็มาอยู่บ่เห็นครับ
ฮะมาเมื่อวานนี่ป่ะพี่
มาอยู่ บอกว่าผมมาก่อนเลขสอก็มาครับว่าสิมาเลลงเลขเลขด่วนอีก
โอ
โอ้มื้อนะเฮาไปสักคิ้วเลขด่วนเพิ่นมาแปดห้า
้
85ตัวเดียวครับงวดก่อนนั้น9 91
อ่า
อืม
งวดนี้85เลขด่วนครับ
งวดนี้มาใหม่เดี๋ยวพี่นะ
อืมเอาๆๆๆยกให้ FC
ใกล้ๆมื้ออะเลขด่วน
อืม
เบิ่งแหน่บัดนี้
เป็นตาเป็นตาซื้อบ่เปลืองเงินดอก
งวดนี้มาอีกแล้วเด้อ
โอ้เอาพี่ยกให้ดูหน่อยครับผมนี่นะครับอ่ะยกยกนะครับพี่เออ
อืมเลขฝันกับเลขเลขลับเลขล็อกนี่เขาล็อกมาจากวงใน
ครับนี่สัก
แปดสองสี่
ครับ
เข้าทุกงวดว่ะจ้ะ
ครับทุกงวดครับแม่
อืมค่ะ เป็นแนวทางจากพี่เขียวคนนอนในโรง
เดี๋ยวรอแต่เลขปลดหนี้ใช่ไหมพี่เขียว
เลขด่วนครับ เลขด่วน
เลขด่วน
ครับ
เลขด่วนก็เข้าเหมือนกัน
เข้าล่างครับเลขด่วน
เลขด่วนนี่หางเดียว
โอ
หางเดียวครับ
้
เมื่อกี้85ครับ เมื่อกี้85ตรงๆเลยบ่ต้องกลับเลยล่ะ
ตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
อืม
ครับเลขเลขเลขด่วนมีเลขด่วนอีกรอเลขด่วนอีกครับ
มันวะ อืม
อันนี้ข้างบนก็ซื้อแล้วกันครับเนี่ยสามตัวตรง
ครับ สามตัวตรง
ครับหาหยิบลอตเตอรี่นะครับเด้อเด้อนี่เด้อ
อืม
แปดสองสี่นี่หลักร้อยฟันมาแปดเงิน
หลักร้อยฟันมาแปดนะครับแล้วก็เป็นแนวทางเนาะพี่เขียวเนาะเป็นเขาส่งมาอีกทีนึงใช่ไหมพี่เขียว
ครับ ครับ ครับครับผม
ครับ พี่เขียวก็มานำเสนอฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ
อืมเลขส่งมา
มขนลุกเลยครับผมเห็นตัวเลขเนาะอื้อหือมา
รอเลขด่วนข้างล่างคู่คู่เดียวครับ
โอ้คือมันเข้าล่างอย่างเดียวเลยใช่ไหมเลขด่วน
ครับ แม่น
ครับ
มาเก้าหนึ่งแล้วมาแปดหนึ่งเมื่อกี้นี่ตัวเดียวเลยอะ
โอ้
เลขด่วนครับ
ส่วนมากเป็นสองตัวหรือสามตัว
สองตัวครับ
อืมเขาให้มาแค่สองตัวแค่นั้น
ครับมาสองตัวซื้อตรงๆเลยครับอันนี้
อืม ครับ
ครับ
เลขล่างมาหางเดียวนะครับ
ครับ
ต้องรอใกล้ๆวันหรือว่าวันออกเลยใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
บ่บ่ครับจักหน่อยก็มาแล้วครับอีกบ่กี่มื้อ
อืมเดี๋ยวเพิ่นได้เพิ่นสิมา
วันงวดนี้ออกวันที่สามสิบเนาะ
ครับ
ก็ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับผมผม
ประมาณวันที่ยี่สิบห้าประมาณนี้แหละครับ
ยี่สิบห้าเดี๋ยวผมจะได้คอย
ครับ
ครับ
แบบซื้อแบบมั่นใจเลยครับนี่
อืม
ออกล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อืมหางเดียว
ครับหางเดียวครับครับ
ครับ
แปดห้าตรงๆเลยเมื่อกี้นี้
โอ้เอามารอลุ้นกันนะครับ กับแนวทางของพี่เขียวคนนอนในโรงนะครับผม วันนี้เห็นขี่มอไซค์เข้ามาพอดีเลยวันนี้ต้องอุดหนุนขนมสักหน่อยละ
ดีใจเลย
ผมว่ามันจะออกตัวนี้ละเลขข้างบนข้างบนข้างบนนี่นะครับ
ตัวไหนครับพี่เขียว ตัวไหนตัวไหนชี้ชี้ดูพี่เขียวชี้ชี้ดูหน่อยพี่เขียว
นี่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  ข้างบนตรงๆเลยเหรอครับนี่
แปดสองสี่เนี่ย
ครับงวดนี้
แสดงว่าเขาส่งมานี่เขามั่นใจตัวนี้เลยเหรอครับ
แม่นครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็ส่งมาห้าเจ็ดกับสี่เจ็ด
อืม ครับ
อันนี้ก็สี่สองกับสี่หนึ่ง
สี่สองกับหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่ง
เออเออสองสี่สองสี่กับหนึ่งสี่ครับ
โอ้ สองสี่กับหนึ่งสี่
ครับเขาให้ข้างบนมาแบบนี้ละสองสองคนแล้วผมเอาบานเดี๋ยวผมเอาหลักลอยมาฟันหลักแปดซะเลย
ครับผม
ครับสิรวยใส่ปีใหม่งวดนี่ล่ะ
อืม ครับ
อื
FC
มค่ะค่ะ
เลขล็อกนะครับผมเลขล็อกพี่เขียวนะฮะ
ครับ ครับ
เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เขียวเนาะ
ครับ
ครับสำหรับแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม